รู้คุณค่าของชีวิต ชีวิตเราก็มีคุณค่านะคะ นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องร้องขอให้ใครเห็นคุณค่าของเรา แต่เราควรเห็นคุณค่าของชีวิตตนเองนะคะ การเห็นคุณค่าของชีวิตตนเอง เราจะใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เพื่อนะคะให้ตัวเรานั้นเกิดเรื่องราวของความสุข และความสุขมันก็เป็นเรื่องราวของการไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ การปรุงแต่งหมายความว่านะคะ การที่เราดูความเป็นธรรมชาติที่นะคะเรียบง่าย ใกล้ตัวเราที่สุดคือลมหายใจนะคะ อากาศนะคะเต็มอยู่ไปทั้งหมดเนี่ยที่สำคัญที่สุด เมื่อไหร่มีการปรุงแต่งในอากาศเช่นควันเราก็จะหลีกเลี่ยงบุหรี่เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ หรือนะคะมลพิษ ที่มาจากในเรื่องราวของอุตสาหกรรมนะคะ การใช้ปัญญาของมนุษย์มันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับเรา แต่ อากาศที่บริสุทธิ์ที่มาจากธรรมชาติด้วยกันเช่น เราไปอยู่ในนะคะสวนสาธารณะหรือที่มีต้นไม้เยอะๆ เราก็จะรู้ว่าสดชื่นนะคะ ดังนั้นความเป็นธรรมชาติที่ไม่มีการปรุงแต่ง มันจะเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เราไปอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นไม้คายออกซิเจนให้เรา เราคายคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับต้นไม้ เราก็แลกเปลี่ยนกัน exchange กันนะคะ มาอยู่ตรงนี้ที่เป็นทะเลนะคะ ทะเลก็มีความเป็นธรรมชาติของการซัดคลื่นของเขานะคะ บางวันคลื่นกระทบแรง บางวันคลื่นกระทบเบาๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติ ก็ให้ในเรื่องราวของการให้รู้ว่าชีวิตมันก็จะมีนะคะ จังหวะฉะโคนนะคะ ชีวิตในการขาขึ้นขาลง มันเป็นเรื่องราวที่เราเคยท่องกัน แต่ชีวิตของจังหวะฉะโคนเป็นสิ่งที่เราจะได้รู้ว่ามันมีสโลว์นะคะ จังหวะช้าจังหวะเร็ว เราก็ใช้ชีวิตไปตามจังหวะนะคะของหัวใจ หรือดนตรีที่อยู่ในหัวใจ ดนตรีบางอย่างที่เราเสพนะคะ เป็นเรื่องราวทำให้ยกในเรื่องความรู้สึกของจิตใจสบาย มันก็จะมีคลื่นนะคะ คลื่นของเสียง ในเรื่องราวของตอนนี้เขาจะใช้คลื่นของเสียงบำบัดนะคะ เรื่องราวความรู้สึก และก็ใช้ ในยามก่อนนอนขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นคราวก่อน Mentality ก็อธิบายเรื่องคลื่นหลายๆเฮิร์ตซ์นะคะ ที่สามารถจะเยียวยาสภาพจิตวิญญาณและจิตใจได้ แล้วก็ คลื่นนะคะที่มันมี เขาเรียกว่าค่าต่ำสุดก็คืออัลฟาสูงสุดก็คือโอเมก้านะคะดังนั้นคลื่นอัลฟาก็เป็นคลื่น basic ทั่วๆไปของความเป็นธรรมชาติ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทีต้าเบต้านะคะอัลฟาอะไรพวกนี้นะคะแล้วอัลฟามันอยู่ข้างใต้เนาะทีต้าเดลต้านะคะ บรรดาคลื่นที่มันจะส่งเสริมในเรื่องราวของนะสมองมันทำงานดีขึ้นสภาวะของความเป็นธรรมชาติกับคลื่นพลังงานเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องนะคะจูนจิตตัวเราหรือโปรแกรมจิตตัวเราให้นะคะสภาวะของชีวิตเราเนี่ยมันโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ไปใช้กับนะคะความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ในเรื่องร่างกายเรามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้นะคะที่มีองค์ประกอบของธาตุ4นะคะดินน้ำลมไฟแล้วก็นะธรรมชาติต่างๆแม้นะคะสิ่งที่เราเห็นเม็ดทรายเล็กๆเนี่ยหนึ่งนะคะใน1เม็ดทรายก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วในแต่ละเซลล์ในร่างกายเราก็อุดมไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันเป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะมันไม่มีอะไรที่ไปมากกว่านี้ดังนั้นสิ่งที่เรามาใช้ชีวิตในระดับกายภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรานะคะแตกต่างจากบรรดาสสารอื่นๆก็คืออาจจะสัตว์หรือสิ่งของนะคะเราจะแตกต่างจากเขาเพราะว่าเรามีปัญญานี่แหละความมีปัญญาของเราเนี่ยแหละจะทำยังไงให้ชีวิตเรานะคะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่มีความสุขนั่นก็คือในเรื่องราวที่เราต้องเรียนรู้นะคะให้คุณค่ากับตัวเรานะคะเมื่อเรารู้ว่าคุณค่าของเราคือเป็นผู้สร้างบางอย่างให้กับโลกใบนี้เราก็จะลุกขึ้นมาสร้างประโยชน์อย่างดีงามให้กับนะคะโลกใบนี้และก็กับชีวิตของเราเพราะเรารู้ว่าอะไรก็ตามที่เราทำนะคะผู้อื่นจะได้ด้วยอะไรที่เราทำให้ผู้อื่นเรา เท่านั้นคือเป็นการทำให้ตัวเราเองดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างของเราจึงมีคุณค่าทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองค่ะ